สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งที่เอ่อหลายคนสนใจกันมาก BTG หรือ Betagro ครับ จากที่เคยเป็น IPO ที่แบบว่าฮอตมากๆ ตอนนี้ก็เจอกับความท้าทายอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน คำถามคือโมเดลธุรกิจที่ว่าครบวงจรเนี่ย กับกลยุทธ์ใหม่ๆ มันจะพอช่วยให้เบทาโกรกลับมาโตแบบยั่งยืนได้จริงไหม วันนี้ข้อมูลเราก็รวบรวมมาจากเอ่อแหล่งข้อมูลธุรกิจการเงินที่เขาเปิดเผยกันนะครับ มาเริ่มแกะกล่อง BTG กันเลยดีกว่าครับ คือถ้าพูดถึงเบทาโกรเนี่ยเอ่อคนส่วนใหญ่อาจจะนึกถึงแค่ไก่ไข่อะไรแบบนี้ แต่จริง ๆ แล้วเขาทำเยอะกว่านั้นมาก คือทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ มีตั้งแต่ธุรกิจที่เรียกว่าต้นน้ำอย่างผลิตอาหารสัตว์ เวชภัณฑ์สัตว์
ค่ะ
แล้วก็มากลางน้ำก็คือพวกฟาร์มหมู ฟาร์มไก่ ฟาร์มไข่ โรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์
อืมอืม
จนมาถึงปลายน้ำก็คือสินค้าที่เราซื้อๆกันนี่แหละครับ แบรนด์ S-Pure Betagro หรือแม้แต่อาหารน้องหมาน้องแมวพวก Perfecta กับ Bistro เนี่ยก็ของ Betagro เหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือการที่เบทาโกรเขาคุมได้หมดตั้งแต่ฟาร์มมาถึงจานที่เรากินเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเอ่อลดต้นทุนอย่างเดียวนะคะ แต่มันส่งผลกับคุณภาพโดยตรงเลย อย่างเช่นการที่เขาคุมคุณภาพอาหารสัตว์ที่ใช้ในฟาร์มตัวเองได้เนี่ย มันก็มีส่วนสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้เอ่อเนื้อไก่ S-Pure มันได้คุณภาพพรีเมียมที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งการเชื่อมโยงแบบครบวงจรอย่างนี้แหละค่ะ ที่มันสร้างความได้เปรียบที่คู่แข่งบางรายอาจจะเอ่อทำตามได้ยากกว่า
พอเห็นภาพธุรกิจแล้วคำถามต่อมาเลยคือ แล้วจริงๆเบทาโกรเขาทำเงินได้ดีแค่ไหนจากส่วนไหนบ้างครับ
ค่ะ รายได้หลักๆ เลยเนี่ยก็ยังมาจากกลุ่มอาหารและโปรตีน พวกเนื้อสด ไข่ อาหารแปรรูปต่างๆ นี่กินสัดส่วนไปเยอะมากนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
อืม เยอะเหมือนกันนะครับ ใช่ครับรองลงมาก็เป็นกลุ่มเกษตร พวกอาหารสัตว์ อันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนธุรกิจในต่างประเทศอย่างกัมพูชา ลาว เมียนมา กับกลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยง แม้สัดส่วนตอนนี้อาจจะยังไม่เยอะมาก แต่ก็ดูมีแววเติบโตได้ดีนะครับ ลองไปส่องๆดูงบการเงินเขาเนี่ย กระแสเงินสดจากการดำเนินงานก็ยังเป็นบวกต่อเนื่องมาหลายไตรมาสนะ
ค่ะ
แสดงว่าธุรกิจหลักๆ เนี่ยก็ยังทำเงินได้ดีอยู่ แต่เงินสดในมืออาจจะไม่ได้สูงมากนัก เพราะว่าเขาต้องเอาไปลงทุนขยายกิจการอยู่เรื่อยๆ สร้างโรงงานใหม่บ้าง ปรับปรุงฟาร์มบ้าง อะไรแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องเงินปันผล อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่นักลงทุนสนใจ คือแม้ว่าเขาจะมีนโยบายตั้งเป้าไว้ว่าจะจ่ายไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธิ
ครับ
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยก็ต้องไปดูผลประกอบการจริง ๆ เป็นหลักเลยค่ะ เพราะว่ากำไรของธุรกิจประเภทนี้มันค่อนข้างผันผวนสูงมาก ปัจจัยหลักๆ เลยก็คือ ราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์อย่างข้าวโพด กากถั่วเหลือง ที่มันแกว่งตัวตลอดเวลาเลย
อืม อันนี้สำคัญเลย
ใช่ค่ะ รวมถึงราคาขายเนื้อสัตว์หน้าฟาร์มด้วย ซึ่งนักลงทุนก็ต้องติดตามราคาพวกนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ เพราะมันกระทบกำไร เบทาโกรโดยตรงเลยค่ะ
แล้วผู้บริหารปัจจุบัน คุณวสิษฐ แต้ไพสิฐพงษ์ซึ่งเป็นรุ่นที่ สอง แล้วเนอะก็ดูเหมือนจะเน้นไปที่การสร้างแบรนด์อาหารคุณภาพสูง โดยเฉพาะ S-Pure ที่เจาะตลาดพรีเมียมไปเลย แล้วทิศทางข้างหน้าล่ะครับ เบทาโกรเขาจะเดินไปทางไหนต่อ
ค่ะ มองไปข้างหน้าเนี่ยเบทาโกรเขาก็ให้ความสำคัญกับสินค้าที่เอ่อมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างพวกอาหารพร้อมทานต่างๆ ที่มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองมากขึ้น
ครับ พวก ready to eat
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีแผนที่จะขยายตลาดส่งออกเพิ่มด้วย ทั้งในเอเชียแล้วก็ตะวันออกกลาง จุดนี้น่าสนใจนะคะว่าแบรนด์ไทยอย่างเบทาโกรเนี่ยจะไปแข่งขันในตลาดโลกที่แบบดุเดือดขนาดนั้นได้ยังไงบ้าง แล้วก็อีกตลาดหนึ่งที่มาแรงมากๆเลยคือ ตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงค่ะ
อ๋อ อันนี้เห็นด้วยเลยครับ
ค่ะ มันโตเร็วมากเพราะเทรนด์ที่เรียกว่า pet humanization คือการที่เราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเหมือนลูกเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วอะค่ะ
ใช่เลยเลย
ก็เลยยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่ออาหารที่ดีมีคุณภาพ ซึ่ง BTG เขาก็มีแบรนด์มารองรับตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องการนำเทคโนโลยีสมาร์ทฟาร์มเข้ามาใช้มากขึ้น อย่างพวกระบบให้อาหารอัตโนมัติ การวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ควบคุมคุณภาพการผลิตให้แม่นยำขึ้นด้วยค่ะ
ฟังดูมีโอกาสที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับ แต่เอ่อความเสี่ยงก็น่าจะมีอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ โอกาสมันก็มาจากเทรนด์รักสุขภาพ การท่องเที่ยวที่เริ่มฟื้นตัว หรือการไปเปิดตลาดส่งออกใหม่ๆ อย่างที่ว่า แต่ความเสี่ยงหลักๆ เลยก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่มันผันผวนนั่นแหละค่ะ
ค่ะ และที่น่ากังวลอยู่เสมอเลยก็คือ เรื่องโรคระบาดในสัตว์ อย่าง เอ เอส เอฟ หรือโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร ที่เคยสร้างความเสียหายหนักๆ มาแล้วรอบหนึ่ง
อืม อันนี้น่ากลัวจริงค่ะ
ใช่ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการแข่งขันที่สูงในอุตสาหกรรมนี้ แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่อาจจะกระทบกำลังซื้อของผู้บริโภคได้ด้วย
ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงพวกนี้นะคะ แต่พื้นฐานธุรกิจของเบทาโกรเองก็ต้องถือว่าแข็งแกร่งอยู่ เพราะว่าสินค้าส่วนใหญ่ของเขาก็เป็นของกินของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันหรือปัจจัยสี่นั่นเอง
ครับ
และการที่มีธุรกิจครบวงจรแบบนี้มันก็เป็นเหมือนกรอบป้องกันที่ดีในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าสำหรับนักลงทุนแล้วเนี่ยเรื่องของจังหวะแล้วก็ราคาที่จะเข้าซื้อ อันนี้สำคัญเสมอเลยค่ะ ต้องประเมินมูลค่าหุ้นเทียบกับแนวโน้มกำไรในช่วงนั้นๆ ประกอบกับปัจจัยเสี่ยงที่เราคุยกันไป
ใช่ครับ ต้องดูให้รอบด้าน
ค่ะ การใช้กราฟเทคนิคเข้ามาช่วยดูจังหวะเข้าออกก็อาจจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เอ่อมีประโยชน์ในการตัดสินใจได้ค่ะ
งั้นสรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของ BTG กันไปแล้วนะครับ ว่าเป็นผู้นำธุรกิจอาหารครบวงจรจริง ๆ รายได้หลักก็มาจากอาหารและโปรตีน แล้วก็กำลังมุ่งไปที่การเติบโตด้วยสินค้ามูลค่าเพิ่ม การส่งออก แล้วก็ตลาดอาหารสัตว์เลี้ยง แต่ก็ยังต้องเผชิญความท้าทายจากเรื่องต้นทุนวัตถุดิบ แล้วก็ความเสี่ยงเรื่องโรคระบาดอยู่
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดต่อไปอีกนิดนะคะว่า นอกเหนือจากตัวเลขหรือกลยุทธ์ต่างๆ ที่เราคุยกันไปวันนี้แล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่นับวันก็จะยิ่งหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น ความยั่งยืน หรือแม้แต่การดูแลสัตว์เลี้ยงแบบสมาชิกในครอบครัวจริง ๆ จังๆ มากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลให้ยักษ์ใหญ่อย่างเบทาโกร ต้องปรับตัวในระยะยาวต่อไปอีกยังไงบ้าง อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ